สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้ผมจะเก็บฝรั่งครับเอาไปขายตลาดนัดวันนี้ก็เริ่มทยอยแก่นะครับผมมีบ้างแล้วนะครับผมผมเก็บได้มาสองตะกร้านะครับผมฝรั่งชุดนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับผมแล้วก็จะมีฝรั่งไส้แดงอีกนิดหน่อยนะครับผมก็เก็บหมดแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าผลฝรั่งที่เราเก็บได้เนี่ยได้เยอะไหมแล้วก็ลูกสวยหรือเปล่าไปดูกันครับผม เพื่อนๆครับนี่คือผลฝรั่งที่เก็บได้ในวันนี้นะครับผมค่อนข้างจะแก่จัดเลยนะครับผมลูกสวยมากนะครับผมรอยด่างดำเนี่ยถือว่าเป็นตำหนิน้อยนะครับผมแต่ว่าผมเอาไปขายเองไปขายตลาดนัดเนี่ยเพราะนั้นผมจะไม่คัดออกเลยนะครับผมขายแบบสภาพนี้เลยนะครับผมกะว่าจะไปขายกิโลละสามสิบบาท ตัวนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับผมวันนี้ผมเก็บได้ประมาณสักตะกร้าครึ่งนะครับผมตะกร้าครึ่ง ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับผมอีกครึ่งตะกร้านะครับ เป็นฝรั่งที่ปลูกแบบอินทรีย์ออร์แกนิกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีฆ่าแมลงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับผมคือปลูกแบบธรรมชาตินะครับผมผลฝรั่งก็ได้ขนาดที่อย่างเงี้ยผลอย่างนี้นะครับผมประมาณสามลูกโลนะครับผมแต่ถ้าเป็นผลแบบเนี้ย ก็ประมาณสี่ลูกโลนะครับผมแต่ถ้าเป็นผลเล็กๆอย่างนี้นะครับผม ผลเล็กๆอย่างนี้เกิดจากการที่เราเอาไว้ เยอะจัดนะครับผมคือมันมีกี่ลูกเนี่ยเราห่อหมดเลยนะครับผมคือฝรั่งเนี่ยมันต้องห่อนะครับผมเพราะฉะนั้นจะป้องกันแมลงวันทองไม่ได้และผลมันจะเน่าหมดนะครับผมวันนี้ลองเอาไปขายดูที่ตลาดนัดนะครับผมว่าจะได้ เงินสักกี่บาทนะครับผม ไม่หมดแค่นี้นะครับผมนอกจากฝรั่งแล้วผมยังมีสินค้าอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นผลผลิตในสวนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอะไรกันครับ นี่ครับผมเป็นผลผลิตอีกชนิดหนึ่งในสวนนะครับผม อยู่ในเตากำลังต้มนะครับผมผมใส่กระทะใบบัวใบใหญ่นะกำลังต้มอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดนะครับผม นี่ครับเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมตอนนี้กำลังต้มอยู่นะครับผมเตาเนี่ยผมก็ทำเอาง่ายๆนะครับผมใช้อิฐบล็อกมาตั้งตั้งแล้วก็ใส่ฟืนนะครับผมฟืนนี่ก็ไม่ได้เป็นวัตถุดิบที่ต้องไปซื้อมาเป็นไม้ไผ่ที่เกิดจากการแต่งกอไผ่นะครับผมก็เหลือเป็นสิ่งเหลือใช้ก็เอามาทำฟืนต้มหน่อไม้นะครับผมผมจะต้มทั้งเปลือกแบบนี้นะครับผมไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยต้องต้มทั้งเปลือกนะครับผม นะครับผมเวลาต้มอยู่เนี่ยยังไม่เดือดเนี่ยเราก็ปิดเอาไว้นะครับผมเพื่อให้มันร้อนเร็วขึ้นนะครับผม พอเราต้มเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาปอกเปลือกนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ พอต้มแล้วเนี่ยนะครับผมมันจะออกเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ปอกนะครับผมนี่กำลังปอกอยู่นะครับผมปอกอยู่ พอปอกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้หน่อไม้แบบนี้นะครับผมสีสวยๆน่ารับประทานแบบนี้อ่อนนะครับผม ตรงนี้ถ้าถ้ามันแก่ไปเนี่ยตรงนี้นะครับผมเราจะตัดทิ้งนะครับผมก็จะได้หน่อไม้ที่อ่อนแล้วก็ไม่ขมรสชาติไม่ขมเลยนะครับผมวันนี้ผมก็น่าจะได้ประมาณสักสามสิบโลสี่สิบโลนะครับผมเอาไปขายตลาดนัดพร้อมกัน เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะครับผมว่าผมจะถ่ายทำการขายที่ตลาดนัด ว่ามันขายดีแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเราคอยติดตามตอนท้ายคลิปกันครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเอาของมาวางที่ตลาดนัดแล้วนะครับผมตั้งแผงเสร็จแล้ว ก็ติดป้ายแล้วเอาสินค้ามาวางนะครับ ฝรั่งเนี่ยผมขายกิโลละสามสิบส่วนหน่อไม้ต้มแล้วเนี่ยผมขายกิโลละหกสิบนะครับผมก็มีขายอยู่สองชนิดนะครับผม เรามาดูบรรยากาศในตลาดนัดกันครับผมพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็กำลังจะตั้งแผงกันครับผมเพราะว่าตรงนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงพอดีนะครับผม แม่ค้าก็เริ่มเอาแผงมาวางขาย ตลาดนัดนี้ชื่อว่าตลาดนัดบ่อทรายนะครับผมอยู่ห่างจากสวนผมเนี่ยไม่ถึงสองกิโลนะครับผมก็ใกล้ๆเดินทางไปมาสะดวกนะครับผม ตลาดนัดนี้ชื่อว่าตลาดบ่อทรายนะครับผมเป็นตลาดช่วงบ่ายคือเริ่มตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะครับผมแล้วก็ตลาดจะวายก็ประมาณสักห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับผมบรรยากาศตอนนี้ก็พ่อค้ากำลังตั้งแผงกันนะครับผม การที่ผมต้มหน่อไม้แล้วก็ปอกเปลือกมาพร้อมขายแบบนี้นะครับผมเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับผมว่าชีวิตของมนุษย์ การใช้ชีวิตของคนไทยเนี่ย จะต้องทำอะไรที่มันสำเร็จรูปนะครับผมมันถึงจะ มีคนซื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นหน่อไม้ผมเลยต้มมาเลยนะครับผมพอเพื่อง่ายในการที่จะเอาไปทานได้เลยเอาไปต้มจำน้ำพริกเนี่ยทานได้เลยนะครับผมหรือจะเอาไปผัดไปแกงเนี่ยก็ไม่ต้องไปปอกเปลือกไม่ต้องไปต้มอีกมันเป็นความสะดวกของคนบริโภคนะครับผมบางคนก็ซื้อครึ่งกิโลบางคนก็ซื้อหนึ่งกิโลนะครับผมแล้วแต่ความต้องการของผู้บริโภคนะครับผมถ้า คนซื้อจะเข้าใจนะครับผมว่าเวลาผมมาขายเนี่ยจะเข้าใจว่าผมเป็น คนสวนที่เอามาขายเองเพราะฉะนั้นราคามันจะไม่แพงมาก
สวัสดีแม่
แล้วก็
นี่นะหน่อไม้กับฝรั่ง
อยากจะซื้อเพราะว่ามันเป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับผมในบางครั้งเนี่ยผมก็ไม่ได้ขายทั้งหมดนะครับผมอย่าง
แม่เอาไปเกิดเอาเอาไปทานเลยเลือกไปทานเลย
คุณแม่ท่านนี้นะครับผมซึ่งเป็นผู้มีพระคุณนะครับผมเดินผ่านมา
นะครับผม ฝรั่งไส้แดงยังไม่ออก
เราก็ชักชวนให้มาเอาฝรั่งไปทานนะครับผมแบ่งไปทานโดยไม่ได้ขายนะครับผมเอาหน่อไม้ไปด้วยนะครับผม ก็ให้แกเลือกตามที่แกต้องการอยากจะทานเท่าไหร่ก็เป็นการแบ่งปันนะครับผมแล้วเพราะคุณแม่เนี่ยเอ่อเป็นต้องบอกนะครับผมเป็นผู้มีพระคุณอย่างมากนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่จะไม่ขายแล้วก็ให้แกไปทานนะครับผมเป็นการแบ่งปันที่ที่เราจะตอบแทนได้นะครับผม
เออหน่อเล็กหน่อเล็กเออปนปนกันก็ได้
เพราะฉะนั้น
หน่อเล็ก
การได้มาขายเนี่ยมันก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในสังคมนะครับผมทั้งได้กินทั้งได้แจกเอาสินค้าที่เรามั่นใจว่ามันปลอดสารเนี่ยเอามาแบ่งปันให้คนอื่นได้ทานแบบเดียวกับเราที่เรากินนะครับผมเพราะฉะนั้น ผลผลิตทางการเกษตรจากสวนผมเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะมีผู้คนที่จะมาซื้อขายเขาจะรู้จักเขาจะเข้าใจหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยคนปลูกยังไม่เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นในพื้นที่เนี่ยหน่อไม้แบบนี้มีผมขายเพียงเจ้าเดียวนะครับผมส่วนใหญ่แล้วหน่อไม้ที่เขาเอามาขายกันเนี่ยก็จะเป็นหน่อไม้ซึ่งไปหามาจากป่าซึ่งรสชาติมันขมกว่าไอ้รสชาติที่มันไม่ขมเนี่ยจึงไม่ค่อยมีคนทานเพราะฉะนั้นเราไม่มีคู่แข่งนะครับผม
ครับ
ส่วนไผ่กิมซุงวันนี้ผมก็ตัดด้วยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปขายนะครับผมตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยกันขนขึ้นรถนะครับผมนี่นะครับ ช่วยกันขนได้มาเนี่ยท้ายๆกระบะเนี่ยเกือบ เกือบครึ่งกระบะนะครับผมได้มาหลายร้อยโลนะครับผม ผมจะเอาหน่อไม้ไผ่กิมซุงเนี่ยไม่ได้เอาไปขายเพราะว่ามันขายราคาแล้วราคามันไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วมันมีจำนวนมากเนี่ยผมว่าจะเอาหน่อไม้ไผ่กิมซุงเนี่ยเอาไปดองนะครับผมการตัดต่อเที่ยวของผมนะครับผมในพื้นที่สองไร่ของไผ่กิมซุงเนี่ยผมจะได้หน่อไม้ดองนะครับผมใส่ขวดแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบขวดซึ่งถ้าคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับผม ในแต่ละรอบเนี่ยเจ็ดวันตัดครั้งหนึ่งเจ็ดวันก็ได้เงิน สองพันห้าร้อย เจ็ดวันก็ได้เงิน สองพันห้าร้อย แต่มันจะช้าหน่อยเพราะว่าหน่อไม้ดองมันไม่ขายได้ทันทีนะครับผมมันต้องรอเวลานะครับผมนี่คือวิถีชีวิตของคนทำเกษตร